เอาอีกทีนะ เพื่อความเข้าใจ อ้าวรู้อยู่ที่ใจ
ค่ะ
นะที่ที่เรารู้ว่าเป็นเรานั่งอ่ะ
ค่ะ
นะตอนนี้เรารู้อยู่ที่ใจ แต่ถ้ามีความรู้สึกตัวมันจะรู้ออกมาที่กายที่กำลังนั่ง
ค่ะ
นะ เข้าใจนะ
ค่ะ
ไม่จะได้เอาไปใช้ อันนี้บอกให้เอาไปใช้นะ เพราะว่ามันเป็นอย่างเนี้ยนะฮะ ไม่ใช่มาเอาไว้แถวนี้ไม่เอานะไม่รับฝากด้วย
ค่ะ
ทุกคนมีความรู้สึกว่าเป็นเรายืนเดินนั่งนอนตรงนี้มันมีอยู่ นะเป็นความรู้สึกเหมือนกัน นะ แต่ความรู้สึกตัวนั้นน่ะมันเป็นเรายืนเดินนั่งนอน ความรู้สึกปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน มันเป็นความรู้สึกที่มีอยู่เหมือนกันนะแต่ความรู้สึกตัวเนี้ย มันมีความรู้สึกว่าเป็นเรายืนเดินนั่งนอนเราปวดเราเมื่อยเราหิวเรากระหายเราหนาวเราร้อน เป็นความรู้สึกใช่ไหม เช่นพอตื่นนอนมารู้สึกยังไง รู้สึกหนาวรู้สึกร้อนไหม รู้สึกปวดรู้สึกเมื่อยไหม
ค่ะ
นั่นเป็นความรู้สึกเหมือนกัน
มันก็ต้องมาจากที่กายก่อนนะคะ มันถึงจะไปที่ใจ
ก็ก็มีทั้งสองอันแต่ถ้าพูดถึงความรู้สึก ความรู้สึกที่กายก็มีกายที่ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน
ค่ะ
ที่เกิดทุกขเวทนาใช่ไหม แล้วความรู้สึกที่ใจที่ไปรู้
มันถึงจะส่งไปที่ใจค่ะ
ใจที่ไปรู้กายที่เขาทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน
ค่ะ
แต่ใจไม่ได้ทุกข์นะ หรือใจเป็นทุกข์เช่นเดือดร้อนไม่ชอบอะไรนี่ก็อีกอย่างนะแต่เนี่ยใจเขาไปรู้ว่ากายเขากำลังนั่งนอนยืนเดินหรือกำลังปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนหรือคัน
ค่ะ
เนี่ยเขาต้องมารู้ที่ ที่เขาเป็นนะ
ค่ะ
รู้ที่เขาทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนคัน นะแล้วก็กำลังแก้ แก้ทุกข์ตรงนั้น นะเนี่ย แต่ถ้าหากว่ารู้แต่ทีแรก แล้วตอนทำอ่ะไม่รู้ อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ เขารู้แต่ตอนแรกๆนะรู้ว่ามันทุกข์แล้วนะปวดแล้วนะเมื่อยแล้วนะ ร้อนแล้วนะ
อย่างคันแล้วก็เกาโดยที่ไม่ต้องรู้ว่า
ตอนแรกรู้แต่ต่อมา
อย่างนี้ใช่ไหมคะตอนแรกรู้ว่าคัน แต่ตอนเกาไม่รู้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ อ่าหรือต่อมาพอเกาไปแล้วรู้ก็ได้ ขึ้นขึ้นอยู่ที่เราเข้าใจกับเขายังไง นะ อ้าวทีนี้จะผ่านไปได้ยัง ยังสงสัยไหม <laughs> ต้องทำความเข้าใจนะอ่า ไม่ใช่ของง่ายนะแต่ก็ไม่ยากหรอกถ้าเข้าใจ นะของมีอยู่แล้วด้วยแล้วก็ทำอยู่แล้วด้วย
บางที พูดตั้งนานแล้วมันก็ไม่เข้าใจค่ะท่าน แต่บางทีมันถึงจุดมันก็ติ้งขึ้นมาเฉยๆค่ะ
นั่นแหละ ก็นั่นแหละที่อาตมาพยายามจะนำเสนอหาสื่ออะไรที่โยมฟังแล้วเข้าใจได้เนี่ย แล้วก็พยายามใช้สื่อหลายอย่าง
ค่ะ
จนฝากคนฟังแล้วเข้าใจอ่ะ ตรงเนี้ยมันยากอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะแต่เมื่อไหร่คนฟังเข้าใจแล้วสื่อออกมาได้นั่นแหละมันจะเข้าใจเลยถึงจะรู้ได้ว่าเขาเข้าใจนะ
ค่ะใช่
มันขึ้นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยต้องต้องสอบถามความเข้าใจ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ เข้าใจอยู่ เนี่ย ข้อนี้เข้าใจแล้วค่ะ
อ่าเข้าใจยังไงต้องสื่อออกมาให้รู้นะ เพราะว่าความเข้าใจเนี่ยมีสองอย่าง
ค่ะ
เข้าใจผิดเข้าใจถูก ตรงเนี้ย บางทีเข้าใจของเรา แต่มันเข้าใจผิด
ค่ะ
นะแต่ทีนี้ให้สื่อออกมาจะได้รู้ว่าเข้าใจนั้นนะถูกหรือยัง เนี่ยที่สอบถามบ่อยๆเนี่ยเพื่อให้ให้รู้ว่าเข้าใจถูกไหม
ค่ะ
อ่า เพราะส่วนมากเราคิดว่าเราเข้าใจที่ฟังเนี่ยทุกคนเข้าใจ
ค่ะ
แต่เข้าใจผิดหรือเข้าใจถูก
ค่ะ
อยู่ตรงเนี้ยตรงนี้ต้องมาคุยทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นต้อง two way ฟังแล้วรู้สึกยังไงเข้าใจยังไงต้องเล่าความรู้สึกตรงนั้นออกมาจะได้รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดตรงเนี้ย สำคัญอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยฟังให้เข้าใจก่อน นะแล้วก็เอาความเข้าใจเนี่ยไปใช้ให้ถูก และถ้ายังงงสงสัยไม่เข้าใจก็มาคุยกันใหม่เนี่ยตรงเนี้ยนะ อ่าเมื่อกี้เข้าใจว่ายังไงเรื่อง
เรื่องเรื่องกายนั่ง
ความรู้สึกที่นั่ง
ความรู้สึกค่ะ
อ่าเมื่อกี้อาตมาพูดถึงความรู้สึกที่คนทั่วไปเขามี เช่น ตื่นนอนมาก็รู้สึกปวดรู้สึกเมื่อยรู้สึกหิวรู้สึกกระหายรู้สึกหนาวรู้สึกร้อน
ค่ะ
นะ หรือว่า กายที่เขาปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนแล้วก็ใจความรู้สึกก็ไปรู้ตรงนั้น เนี่ยคนทั่วไปเขารู้ คือใช้ความความรู้สึกเหมือนกัน เป็นความรู้สึกเหมือนกันแต่ทีนี้เป็นความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง ที่รู้สึกแบบสติสัมปชัญญะ เป็นความรู้สึกเหมือนกันใช้สื่อนี้แหละ นะเป็นความรู้สึกที่รู้กายที่ยืนเดินนั่งนอน นะ แล้วต่อมาเพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่งเป็นความรู้สึกตัวที่รู้รูปยืนเดินนั่งนอน มีความต่างกันยังไงความรู้สึกที่คนทั่วๆไป นะ ที่เราไม่ได้มาอยู่วิเวกไม่ได้มาปฏิบัติเราก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม หรือว่าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ก็มีความรู้สึกเหมือนกันรู้สึกเห็นเห็นแล้วรู้สึกยังไง ได้ยินแล้วรู้สึกยังไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นความรู้สึกของคนทั่วไปเขายังมีอยู่ว่าประสาทยังดี ประสาทตาหูจมูกลิ้นกายใจเขายังดี เขาต้องรู้ได้แต่ความรู้สึกตรงนั้นเป็นเรารู้สึกรู้
ค่ะ
เห็นไหมและทีนี้ไอ้ความรู้สึกที่เป็นสติสัมปชัญญะต่างกันอย่างไร เอาอย่างเช่นกายที่กำลังนั่ง ความรู้สึก ก็มารู้กายที่นั่ง
ค่ะ
เห็นไหมฮะต่างกันที่ความรู้สึกที่เป็นเรานั่ง เห็นไหมฮะที่พูดไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
นี่ย้ำอีกที เนี่ยความรู้สึกที่เป็นเรานั่งมันรู้อยู่ที่
ที่ใจ
ใจแต่ความรู้สึกที่ กายที่นั่ง
ค่ะ
หรือรูปที่นั่งความรู้สึกตรงนั้นอยู่ที่
ค่ะ เยอะ
กายที่กำลังนั่ง
ค่ะ
นะ เข้าใจนะอ่าเข้าใจก็ผ่าน
ค่ะ
แต่ตรงไหนสงสัยไม่เข้าใจ
คุณแม่ยังงงๆไหมคะ
ไม่ไม่งงค่ะ
ไม่งงไม่งง
ไม่งงนะคะ
ถ้างงต้องถามได้ นะเอาหายงงแล้วใช่ไหม อ่า เดี๋ยวจะจะได้ว่าต่อไปใช่ไหม ที่เมื่อกี้ยังพูดไม่จบเรื่องที่พอนั่งนั่งแล้วก็ลุกไป ทำโน่นนี่นั่นเลยอ่ะหรือเดินเหมือนกัน เดี๋ยวก็ไปหยิบโน่นหยิบนี่หยิบนั่น อย่างนั้นน่ะเป็นความเคยชิน นะไม่ได้รู้ความจำเป็นที่จะต้องไปทำ และความจำเป็นเป็นยังไงอยู่ตรงไหน ความจำเป็นก็อยู่ที่ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน นะรู้ความจำเป็นที่จะต้องยืนเดินนั่งนอน ตรงเนี้ยเหมือนกับว่าเรา มันจะช่วย ให้รู้เหตุผล ที่เราจำเป็นต้องยืนเดินนั่งนอน นะฮะ
เพราะฉะนั้นความจำเป็นนี่ใช้ในกรณีที่จะแก้ทุกข์เท่านั้นเหรอฮะ
ก็ทุกอย่างมันมีแต่ทุกข์อ่ะตรงไหนที่ที่ไปเปลี่ยนไปแก้แล้วมันไม่ไม่มีทุกข์อ่ะ มีแต่มันไม่รู้ ใช่ไหม เอานั่งนั่งอยู่แล้วก็ไปเดิน ใช่ไหมเคยชินแบบนั้นนะ
เคยชินเพราะว่ามันจะความรู้สึกเมื่อยแต่เราเราเราไม่รู้ไม่ได้รับรู้
เออ เออมันไม่ได้รู้มันไปแล้วมันจะไปเอาอะไรอ่ะใจมันก็ไปแล้ว ใช่ไหมฮะ แต่พอเรามารับรู้ที่เขาปวดเขาเมื่อยเช่นตอนเนี้ยมีปวดมีเมื่อยไหม เนี่ย ถ้าเรารับรู้ก็จะรู้ได้มันปวดเมื่อยที่ตรงไหนนี่มันเป็นทุกขเวทนา ใช่ไหมฮะแต่เวลาเปลี่ยนเวลาแก้ ก็แล้วแต่จะรู้ได้นะ ไม่ใช่ต่อไปนี้แกอย่าเผลอนะแกต้องรู้นะไม่ได้ นะเราเราไปตั้งอะไรเขาไว้อะไรเอาอย่างคุณหญิงขยับเนี่ยเขาถ้าเขารู้ได้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาก็ขยับเขาอย่างเงี้ย อันนี้เป็นอิริยาบถย่อยใช่ไหมฮะ
แล้วมันจำเป็นไหมฮะท่าน
จริงๆของเขาอะเขาแก้ทุกข์ของเขาอยู่
ไม่จำเป็นจะต้องไป
ไอ้ความจำเป็นน่ะอยู่ที่ทุกข์นะ
อยู่ที่ทุกข์ที่ต้องแก้ไปแล้ว
อ่าไม่ใช่เอ๊ะขนาดไหนเนาะจำเป็น ไม่ไม่มีขนาดไหน
ตามสภาพร่างกายทนได้ไหมฮะท่าน
ใช่ มันมีคือที่เขาทำแล้วเขาไม่รู้ความเคยชินนะ กับที่พอเราทาเราทำแล้วเราก็รู้ ใช่ไหมต่างกันใช่ไหมเนี่ยเห็นความต่างกันแล้ว เนี่ยจริงๆเรามาฝึกตรงเนี้ย จากการที่เขาไม่รู้แล้วเราก็ฝึกให้เขามารู้ ใช่ไหม แล้วรู้ตรงเนี้ยมันก็ต่างกับที่เขาไม่รู้ ใช่ไหม
แล้วการเผลอกับความ ความจำเป็นเนี่ยมันจะต่างกันยังไงฮะแต่มัน
อ๋อเผลอนี่ไม่รู้อะไรเลย
ไม่ใช่ฮะหมายความว่าจะมีผลต่างกันยังไงฮะ
ไอ้ความจำเป็นนี่คือ เช่นมันรู้ทุกข์ก่อนใช่ไหมมันปวดมันเมื่อย
ใช่รู้ทุกข์ใช่ค่ะ
แต่พอเวลาเปลี่ยนแก้ไปแล้วมันเผลอมันไม่รู้ เห็นความต่างกันไหมตอนแรกรู้แล้ว มันทุกข์มันปวดมันเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนแต่พอเปลี่ยนแก้ไปแล้วตรงนั้นไม่รู้ ไอ้ไม่รู้ตรงนั้นน่ะ เผลอหรือคิดนึกปรุงแต่ง เรียกรวมๆว่าเคยชิน แล้วเคยชินก็มีสองอย่างเคยชินกับโลภะกับเคยชินกับโมหะ ใช่ไหมถ้าเผลอไม่รู้ก็ไปร่วมกับโมหะ เรียกว่าอุทธัจจะสัมปยุตกับโมหะ เนี่ย นี่ต้องใช้สำนวนอภิธรรมหน่อยแต่จริงๆแล้วสภาวะของเขาคือไม่รู้
<chuckles>
นะเผลอตัวนี้ไม่รู้แล้วเราก็เปลี่ยนแก้เลย นะ แต่ไม่ใช่ต่อไปนี้ อย่าเผลอนะต้องรู้นะไม่ใช่ความหมายไม่ใช่ไปจ้องแบบนี้นะอย่างอย่างอย่างโยมยุวาจะขยับแว่นปั๊บ ถ้าเขารู้ได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาทำอยู่แล้ว เนี่ยถ้าไม่รู้ก็คือเขาเคยชิน แต่ถ้ารู้อ่ะเป็นความรู้สึกที่รู้อ่ะอย่างอย่างโยมพรขยับปั๊บถ้ารู้ได้ เขาก็จะรู้ต่างกับที่เขาไม่รู้เขาก็แก้ทุกข์ของเขาอยู่นะ ไม่ใช่ต่อไปนี้ ฉันต้องรู้นะขยับฉันต้องรู้นะคันฉันต้องรู้นะเกาฉันต้องรู้นะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรไว้ในใจแบบนี้นะเพียงแต่บอกให้รู้ว่าเนี่ยเขามีอย่างนี้ของเขาอยู่นะ เขาไม่เคยอยู่นิ่งๆนะนะ
ค่ะ
จะรู้ได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่สติสัมปชัญญะก็รู้นะแต่จริงๆเรามาฝึกตรงเนี้ยฝึกความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ยอาตาปีสัมปชาโนสติมาตรงนี้เท่านั้นเอง
ให้ให้เป็นไปตามความต้องการความจำเป็นไม่ใช่เกิดจากการเผลอใช่ไหมคะ
จริงๆเขาเผลออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เขาทำด้วยความเคยชินอยู่แล้ว
ส่วนส่วนมากเขาก็จะเผลอใช่ไหมคะทีนี้เราถ้าเราฝึกท่านบอกให้ฝึกเนี่ยฝึกให้ฝึกให้เป็นเป็นไปเพราะความความความจำเป็นหมายความว่าไอ้ที่เราเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยนะฮะเราต้องเปลี่ยนเราในทางที่ถูกที่ท่านบอกมันต้องต้องเป็นความจำเป็น
อ่า
ใช่ไหมแต่ถ้า
ปกติเขาไม่รู้ นะเขาเคยชินกับความไม่รู้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม และทีนี้ เราไอ้รู้สึกที่จำเป็นตรงเนี้ยมันถึงจะรู้ว่าตอนนี้มันมีทุกข์แล้วนะมีปวดมีเมื่อยนะ
ค่ะค่ะ
นะ แล้วต่อไปเขาก็จะไม่ทำอะไรตามความเคยชิน
ค่ะ
เพราะว่าเขามีความเพียรสติสัมปชัญญะตัวนี้มาแทน ใช่ไหมแล้วเขาจะมีไอ้ตัวที่รู้ตรงนี้มาก่อนหน้านี้อีกเขาเรียกโยนิโสมนสิการ นะตัวที่ใส่ใจทุกข์ตรงเนี้ยเขามีมาก่อน
อ่าฮะ ก่อน
แต่พอมีแล้ว รู้ทุกข์แล้วปวดเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อนคันรู้แล้วแต่พอจะไปเปลี่ยนไปแก้ ตรงเนี้ยสติจะมีหรือไม่มีก็ได้ นะแต่ถ้าเขาเคยชินน่ะเขาก็ไปทำของเขาโดยที่ไม่รู้เรื่อง
ค่ะเข้าใจค่ะ
เออ
อ่า
ก็ยังเชื่อนะ
พอเขาเคยชินเข้าไปทำแล้วเราก็รู้ตาม อันนี้รู้
อ่ารู้ตามก็ได้คือเขาทำไปแล้วเขาเกาไปแล้วเขาขยับไปแล้วแล้วก็รู้ตามออกมานะตรงนี้ขึ้นอยู่ที่แล้วแต่เขาจะรู้ได้
ค่ะ
นะต่างกับที่เราคิดว่าต่อไปเราต้องรู้นะอย่าเผลอนะ เวลาจะเปลี่ยนจะแก้นะตรงนี้ไม่ใช่ความหมายนั้นนะ
อืม
ไอ้การรู้ตามนี่ก็ไม่ใช่เป็นปัจจุบันใช่ไหมคะท่าน
อ๋อตัวรู้เป็นปัจจุบัน แต่ตัวที่ผ่านไปแล้วอารมณ์อ่ะเป็นอดีต เช่นขยับมือขยับเท้าขยับหลังขยับเอวแก้ทุกข์ต่างๆไปแล้วอันนั้นเป็นอารมณ์เป็นอดีต
อ๋อเจ้าค่ะ
แต่ขณะที่กำลังรู้ว่าเมื่อกี้เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปแก้ทุกข์ไปตรงนั้นขณะที่รู้ตรงนั้นเป็นปัจจุบัน เห็นความต่างกันไหม
เห็นค่ะ
อารมณ์อ่ะเป็นอดีตก็ได้เป็นอนาคตก็ได้เป็นปัจจุบันก็ได้แต่ขณะกำลังรู้ตรงนั้นน่ะเป็นปัจจุบัน
อืม
นะฮะ เข้าใจนะ
แล้วที่ท่านว่าร่วมกับโลภะร่วมยังไงคะ
โลภะมันจะเปลี่ยนแก้ให้หายให้สบาย
เอาความสุข
มันไม่ชอบทุกข์เอาลองดูสิที่ปวดเมื่อยเนี่ยชอบไหมล่ะ <laughs> มันมีไม่ชอบอยู่นะ เนี่ยหรือว่าปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนคันเนี่ยไอ้ลึกๆอ่ะ มันไม่ชอบ
อ่าแล้วเราก็ต้องร่วมอยู่สองอย่างเท่านั้นเองกับโลภะและโมหะ
ใช่เคยชินมันมีสองอย่างนี่แหละ เนี่ยมันไม่ชอบนะคันมันก็ไม่ชอบนะ
อ๋อหมายถึงว่านั่นคือจากการเคยชิน
ใช่
เพราะว่าเวลาที่เราเปลี่ยนแก้ทุกข์แล้วเรารู้ด้วยล่ะฮะ
อ้าวตรงนั้น
ไม่ไม่ถือว่าไม่ร่วมกับโมหะโลภะ
อ่าตรงนี้ไม่เคยชินนะ
มันก็เพื่อความสบายด้วยเหมือนกันนะคะ
คือความสบายเนี่ยมันมีตั้งแต่ ทีแรกที่เราจะเปลี่ยนแก้ให้สบาย แต่ต่อมาพอเราเปลี่ยนแก้แล้วเรารู้ ไอ้ตรงที่เปลี่ยนแก้แล้วรู้ตรงเนี้ยมันก็จะรู้ว่ามันเราต้องการสุขสบายเพลิดเพลิน เนี่ยต้องการเปลี่ยนแก้ตรงนั้น แต่ส่วนมากคนทั่วไปไม่รู้ พอเปลี่ยนแก้ไปแล้วสบายหายไปเลย
ไม่คิด
อ่าเคยชินคืออย่างนี้ แล้วต่อมาเดี๋ยวมาปวดเมื่อยอีกก็เปลี่ยนแก้แบบนั้นอีกเป็นอย่างนี้ตลอดจนตายไม่รู้หรอก แต่ต่อมาเราได้ยินได้ฟังแล้วมาเรียนรู้ตรงนี้มีความเพียรมีสติสัมปชัญญะตรงนี้ขึ้นมาปั๊บ แม้เปลี่ยนแก้ไปแล้วเราสามารถรู้ได้ เนี่ยก็เรียกว่ารู้ตามตรงนี้อันนี้ก็แล้วแต่เขาจะรู้ได้นะ แล้วต่อมาเดี๋ยวมันก็ไปอีกแหละเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแก้อีกแหละเดี๋ยวทุกข์ก็มีอีกแหละมีอย่างนี้ตลอดใช่ไหม แต่ทีนี้ถ้าความเพียรสติสัมปชัญญะตรงนี้เรามีกำลังมันก็จะรู้ได้บ่อยขึ้นบางทีไม่ยันเปลี่ยนแก้เลยอ่ะ มันทุกข์ปวดเมื่อยตรงไหนรู้แล้ว ตรงนี้มีไหมล่ะ
มีค่ะ
อ่าเนี่ยรู้แล้วแบบเนี้ยโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องรู้ก่อนนะ ไม่ต้องไม่ต้องรู้ทุกข์ก่อนเปลี่ยนตรงนี้เราไม่มีไว้ในใจ แต่ว่าเมื่อไหร่เขามีเขารู้อยู่ที่ไหนอ่ะอาจจะรู้อยู่ที่กายก่อนก็ได้ อาจจะมารู้ที่ทุกขเวทนาปวดเมื่อยเลยก็ได้หรือรู้ทั้งสองอย่างก็ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่กำลังของสติปัญญาเขารู้
มันเป็นความจำเป็นใช่ไหมฮะ
อันนี้เกาอ่ะจำเป็นไหม ไอ้ความจำเป็นมันอยู่ตรงไหน
ที่ท่านพูดนะฮะที่ท่านพูดตะกี้เนี่ยหมายความว่า มันเป็นเป็นตามตามความจำเป็น
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดจาก
คือหมายความจำเป็นตรงนี้มันไม่มีแค่ไหนนะ
นะฮะ
มันไม่มีลิมิตนะอีขนาดนี้ได้หรือยัง
เขาทนไม่ได้แล้วป่ะ <laughs> ท่าน
ทุกแค่นี้พอหรือยัง
ใช่
ขนาดนี้แก้ได้หรือยังมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
นะฮะ
ไม่ใช่ความหมายนี้
นะฮะ
เออ แต่ความจำเป็นตรงเนี้ย มันอยู่ที่ความรู้สึกที่เขาจำเป็นต้องทำกับเขานะต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขานะ
ความรู้สึก
แต่ตรงเนี้ยมันยังไม่เห็นหรอกอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะตรงนี้ต้องสัมปชัญญะที่เขามารู้เรื่องรูปเรื่องนามเรื่องความรู้สึกตัวได้แล้ว
ความรู้สึก
ตรงนี้นะ แต่ตอนแรกๆอ่ะมันก็เปลี่ยนด้วยความเคยชินไปก่อนแล้วก็รู้ตามไปก่อน หรือรู้ก่อนก็บ้างอย่างนี้ก่อนเนี่ยรู้ไปไปมามาต่อมาไอ้ความเคยชินก็น้อยลงใช่ไหมแล้วต่อมาไอ้ความรู้สึกตัวเขาก็เริ่ม เริ่มมีขึ้นบ่อยขึ้นพัฒนาขึ้นเจริญขึ้นอย่างนี้นะ แล้วต่อมาไอ้ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ตรงนี้เขาถึงขึ้นมา อ่า มันเป็นจิตใจที่ก็มีความรู้สึกที่จำเป็นแต่ถ้ายังไม่เคยเห็นนี่แหมมัน พูดยากมันสื่อออกมายากเพราะว่าคนไม่เคยเห็นอ่ะ แต่ถ้าเคยเห็นแล้วเล่าให้ฟังจะบอกได้เลย นะตัวเนี้ย และตัวเนี้ยถ้ามีความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้เนี่ยมันจะมีเหตุมีผลของเขา และจะทำให้ความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ยเขาสามารถเกิดได้บ่อย นะตรงนี้นะ แต่ทีนี้ไอ้เคยชินตรงเนี้ยมันเป็นเหตุให้ความเพียรสติสัมปชัญญะไม่ค่อยมี นะเขาก็เผลอไปบ่อย ฟุ้งไปบ่อย คิดนึกปรุงแต่งไป นะสติสัมปชัญญะตรงนี้เขาจึงไม่ค่อยมี นะ พอจะเข้าใจไหม แต่เมื่อไหร่ถ้าเขามีสติสัมปชัญญะตัวนี้บ่อยๆไอ้ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ตัวนี้มาบ่อยๆแล้วทุกข์อะไรปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนตรงนี้เขาจะขึ้นมาความรู้สึกนะ ความรู้สึกที่เขามีความรู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนแก้ให้เขา เนี่ยตรงนี้ถึงจะมา แต่ตอนนี้ยังไม่มีไม่เป็นไรหรอกบอกให้รู้
อย่างดิฉันจะชอบคัน แล้วดิฉันก็รู้ว่าคันปั๊บดิฉันก็ ยกขึ้นเกานี่ดิฉันก็รู้ในขณะที่ดิฉันยกขึ้นเกา
อ่ารู้อย่างเงี้ยก่อน รู้อย่างนี้ก่อน แล้วต่อมามันไม่รู้ก็ได้ นะต่อมามันเคยชินก็ได้เพราะเขาเคยชินเขาชำนาญใช่ไหม บางทีบางทีไปเกาๆแล้วก็ใจไปไหนก็ไม่รู้
แต่ก็ไม่เห็นความจำเป็นว่า เราจะต้องรู้ว่า
อ่า
นี่เราแก้ทุกข์อะไรอย่างนี้
อ่าถ้าถ้าจะพิสูจน์นะลองไม่ไม่ต้องเกา ไม่ต้องขยับ
ค่ะ ค่ะแต่คือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นค่ะแต่หมายความว่าไม่ทันได้นึกว่าเออไอการเกานี่มันเป็นการแก้ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาจจะได้รู้ โอ้ถ้าหากว่าไม่เกาสิลองไม่เกา
ค่ะ
อ่าทุกคนไม่ต้องเกานะคัน
ค่ะ
ปวดเมื่อยไม่ต้องขยับนะ อ้าวจริงๆนั้นท้าพิสูจน์นะ
ค่ะ
แล้วจะอยู่ได้เหรอ
ค่ะ
มันอยู่ไม่ได้นะ เออ และที่บอกเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ มันมีของมันอยู่
เป็นความเคยชิน
เออ แต่ไอ้ความเคยชินตัวเนี้ยเขาก็ทำเข้าไปเรื่อยอ่ะ
พระอาจารย์พูดถูกบางทีเราก็ไม่ได้นึกว่าเราจะเก่าแต่มันก็ไปเองในความเคยชิน
มันก็ไปเอง ไม่รู้เรื่อง
คือ <laughs> ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหมายความว่าไม่ทันคือไม่ยังไงล่ะ
ความรู้สึกที่จำเป็นตรงเนี้ย
ว่าต้องจำเป็นแล้วถึงจะไปแก้ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงตรงนั้นค่ะ
ใช่ตรงนี้ยังไม่เห็นหรอก
ค่ะ
แต่ถ้าต้องการจะพิสูจน์
ค่ะ
ไม่ต้องขยับ
ค่ะ
คันก็ยังไม่ต้องเกา
รู้ค่ะรู้ว่าทุกข์แน่ค่ะแต่หมายค่ะ
ให้รู้เฉยๆไปงั้นนะ รู้ไปจนฝ่าเขาหายคัน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าปวดเมื่อย
ค่ะ
หลังเอว
ค่ะ
รู้แค่เฉยๆนะ ไม่ต้องขยับอ่ะ แล้วจะรู้ว่า โอ้ มันเป็นยังไง
ใช่ใช่
ไป เดี๋ยวท้าพิสูจน์นะ เอาทุกอิริยาบถอ่ะ
ดิฉันเคยลองแล้วค่ะ
เอาอย่างอย่างท่านให้
<laughs> ดิฉันเคยนั่งไม่ขยับชั่วโมง
อ่า แต่ตรงนี้ไม่ใช่ให้ไปทนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ให้ต้องทนอยู่นานๆ แบบนั่งสมาธิก็เป็นชั่วโมง
ค่ะ
สองชั่วโมง
ค่ะ
ไม่ใช่ความหมายนั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องทำคันก็คันไป
ค่ะ นั่นแหละ
ปวดเมื่อยก็ปวดไป ทุกข์ก็ทุกข์ไป แต่ยังไม่จำเป็น
ค่ะ
นะ ไม่ใช่ไปนั่งทนแบบนั่งสมาธิไม่ใช่แบบนั้นนะ อันนี้ก็ เออ มันยังไม่จำเป็นอ่ะ
ยังไม่ต้องทำถ้ายังไม่จำเป็น
เออ เอาลองนะ ท้าพิสูจน์นะ เอาจริงๆนะ แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่า โอ้ มันทนไม่ไหวหรอก ใช่ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะ โอ้ย ความจำเป็นอยู่ตรงนี้เนาะ
อย่างที่หลัง
มันไม่เปลี่ยนไม่แก้ไม่ได้เนาะ
ใช่ ถ้าอย่างที่หลังเรากำลังนอนอยู่ค่ะท่าน
อ่า นอนไปเถอะทั้งคืนน่ะห้ามพลิกไปไหนนะ
ทีนี้อ่า เอาทีนี้เราเกิดปวดห้องน้ำอะฮะ
เอาไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้องไป เพราะยังไม่จำเป็น
ไม่ได้
เคยเห็นไหมว่า ถ้ามันไม่ไป แล้วมันเป็นยังไง ปวดน่ะ ปวดท้องจะไปห้องน้ำอ่ะ
มันก็
นั่นน่ะ แล้วมันจะถึงความรู้สึกว่า มันไม่ไปไม่ได้
ไป
มันจำเป็นต้องไป
จำเป็นต้องไป
นั่นเนี่ย เอาอย่าง เอายกตัวอย่างเช่น ปวดหนักปวดเบา
ใช่ค่ะ
แล้วมันจำเป็นแค่ไหนมีไหม เอ๊ะ ขนาดไหนถึงจะไปได้ ทุกข์แค่นี้พอยังไปได้หรือยัง
<laughs>
มันไม่มี
ความจำเป็นนั้นถึงที่สุดนะฮะ
เออ เดี๋ยวมันก็ลาดอยู่แถวนั้นน่ะ ใช่ไหม
<laughs>
แต่ว่ามันมีความรู้สึกที่มันจำเป็นต้องไป
จำเป็นต้องไป
อ่าแต่ข้อสำคัญตรงเนี้ย มันต้องมีความรู้สึกตัวที่เป็นสติสัมปชัญญะมา แล้วมันถึงจะรู้ความรู้สึกที่จำเป็นตรงนี้เข้ามาร่วมด้วย นะ แต่ไอ้ที่รู้แบบเนี้ย ที่ปวดที่เมื่อย ปวดหนักปวดเบาตรงเนี้ย มันยังไม่มีความรู้สึกตัวที่จะรู้เป็นรูปเป็นนามมา เนี่ยมันเป็นรู้แบบเรารู้ เราปวดเราเมื่อย แล้วมันมีไม่ชอบด้วยนะ แล้วจะไปแก้ให้หายให้สบายนะ เคยเห็นไหมนะ โอ้พอถ่ายออกไปแล้วรู้สึกสบายเบาโล่ง เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น นะแต่ถ้าหากว่ามีความจำเป็นที่ต้องทำให้เขาอ่ะมันจะมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวไปเห็นแล้วมันเล่าให้ฟังดีกว่านะพอบอกไปก่อนเดี๋ยวมันจะไปจัดแจงซะมันจะไม่มันจะไม่เป็นปกติธรรมชาติของมัน แต่ตรงเนี้ยถ้าถึงความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ ถ้ามีความรู้สึกตัวที่รู้เป็นรูปเป็นนามแล้วเดี๋ยวมาเองอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมามันไปด้วยกันตรงเนี้ยนะ มันเป็นกระบวนการร่วมเรียกว่าสัมปยุตตธรรม เนี่ยมันมาด้วยกันเป็นเหตุเป็นปัจจัยร่วมกันเพราะใส่ใจเหตุคือทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนรู้ความจำเป็นที่ต้องทำเปลี่ยนแก้ให้เขาเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ความรู้สึกตัวตรงนี้เดี๋ยวมา เนี่ยมาเองถ้าเราฝึกไว้นะมาเลย ใส่ใจความรู้สึกแบบนี้ปั๊บขึ้นเลยนะ ไม่ต้องมีอะไรก็มันเลยไม่ต้องบริกรรมไม่ต้องมีคำพูดอะไรก็มัน แต่ทีนี้มันต้องเข้าทางให้ถูกก่อน ใส่ใจให้ถูกก่อนตรงเนี้ย อ้าวพอพอเข้าใจนะ เข้าใจก็ผ่าน
แล้วขั้นต่อไปฮะท่านควรจะรู้อะไร
ควรจะรู้อะไรก็รู้ที่คุยไปแล้ว
เนี่ย
เอาเอาที่คุยไปแล้วให้เอาไปเอาไปใช้
อย่าง อย่างอันวันนี้ค่ะอย่างเรายังไม่ได้
นะ
เราต้องทำต่อ
ไปเรียนรู้เลยตั้งแต่ตื่นนอน ตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์อ่ะ มีปวดมีเมื่อยมีหิวกระหายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบา มีทุกวัน ใช่ไหมนั่นแหละไปเรียนรู้ตรงนั้นเลย ไปเรียนรู้กับที่เรา ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน ความรู้สึกว่าเป็นเราเป็นยังไง กับความรู้สึกตัวที่รู้
เราเป็นทุกข์
อ่ารูปนอนยืนนั่ง หรือเดิน หรือทุกข์ที่กำลังปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน ที่เราคุยไปแล้วเนี่ยความรู้สึกว่าเป็นเรารู้กับความรู้สึกว่าเป็น รูปยืนเดินนั่งนอน นี่ก็มาสรุปอีกตรงที่คุยกันไปนานแล้วเมื่อกี้เนี่ย ดูไม่ไหว
งั้นได้การบ้านไปทำนะคะ
มีแต่ทุกข์
<laughs>
ก็ไม่อยู่เรื่อยแต่ จะรู้ได้หรือไม่ได้เท่านั้นเอง เห็นไหมเขามีอยู่แล้ว ที่พูดเนี่ย เขามีอยู่แล้ว ที่ไม่มีคือความเพียรสติสัมปชัญญะเรามาฝึกตรงนี้เท่านั้นเอง พอมีความเพียรสติสัมปชัญญะ ความรู้สึกตัวตรงนี้เกิดขึ้นเขาจะสามารถมารู้ได้อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อย ทุกข์ต่างๆตัวเนี้ยเรามาฝึกให้รู้ตรงนี้เท่านั้นเอง ลองเอาไปใช้ดู ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่ยาก ของมีอยู่แล้วด้วย ใช่ไหม ไปฝึกความเพียรสติสัมปชัญญะตรงเนี้ย ฝึกนามธรรม จุดประสงค์มีตรงเนี้ยส่วนรูปธรรมไม่ต้องฝึก เขามีอยู่แล้วยืนเดินนั่งนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน
ฝึกรู้
น่าจะง่ายไหม ของมีอยู่แล้วอ่ะ
ยากที่สุดเลยค่ะ
เออ
คนเข้าใจก็ง่ายค่ะคนไม่เข้าใจก็ยาก
ก็ใช่ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่ยาก
ได้เนาะ
แล้วก็ของมันมีอยู่แล้วเนี่ยตั้งแต่ตื่นจนหลับเนี่ย มีอยู่แล้วทั้งนั้น